สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้วันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ครับทุกคน วันนี้ที่ถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำบริเวณสะพานข้ามคลองปอ ในพื้นที่โครงการนะครับ น้ำทะเลขึ้น น้ำในคลองก็ขึ้นตามระดับน้ำทะเลนะครับ เราจะไปชมการตกปลาริมคลองกันครับทุกคน
ลุงโกเมศตกปลากันนะครับ ใช้เหยื่ออะไรอะลุง กุ้งใช่ไหมครับ เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆใช่ป่ะเห็นเมื่อกี้ สองตัวแล้ว โอ้โห ปลากินเบ็ดดีจังเลยเนาะ มันน้ำมันขึ้นหรือยังไง หรือว่ามันถึงจะมีปลาครับ โกเมศนี่ฝีมือมากเลย โอ้ได้หลายตัวแล้วเนอะ เดี๋ยวเลย เราไปดูใกล้ๆกัน <laughs> ผมทำไม่เป็นนะดิตกปลา
ใครจะเป็นกันในท้อง
โอ้ลุงโกเมศกี่อันเนี่ย 1 2 3 4 5คนเดียวเบ็ด5 คันนะครับ ฮะ
นี่เครียดเครียดกินเหล้า นี่ผมเครียดเครียด
น้ำอะไรอะ
เหล้า
เออ ยาดองเหรอ
ครับ
อ๋อ นี่คือเหยื่อ ไส้เดือนด้วย แล้วก็มีกุ้งสดด้วย ลุงฝีมือมากเลยครับ มีกุ้งสดๆ โอเคลุง ขอบคุณมากลุงเดี๋ยวผมไปเดินเล่นออกกำลังกายต่อครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ